อ่ะเดี๋ยวพี่ติ๊กจะพาท่านผู้ชมมาดูตระกูลบุษราคำพี่ติ๊ก
ค่ะ
นะคะเสน่ห์จันทร์พี่ติ๊กต่างๆ มีอะไรบ้างคะพี่ขา
ก็อันตัวนี้ก็เป็นบุษราคำด่างชมพูค่ะ
ค่ะนี่
แต่ว่าก็ชอบนะคะที่มันหลุดแบบนี้ เพราะว่าต้นเขาจะได้โตไวค่ะ
อืม อวบ
แต่ว่าบังเอิญหน่อใหม่ก็เผือกค่ะ เนี่ย หน่อใหม่ก็เผือก ขนาดต้นด่างน้อย พอหน่อออกมาเป็นเผือกค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น มิ้นท์ด่างชมพูค่ะ
มิ้นท์ด่างชมพู
บุษราคำฟูลมิ้นท์ด่างชมพูค่ะ ก็เผือกเหมือนกัน หลุดเผือกอันนี้ก็มีด่างด่าง
อืม ดุดเปลือก
แต่ว่าอันนี้ มีมีเขียวติดนิดหน่อยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พีชเนาะ
ส่วน หลักๆ อันนี้ก็จะเป็นบุษราคำด่างเหลืองค่ะ
เหลืองเหลืองพีช ด่างเหลืองพี่ติ๊กจะเยอะอยู่อืม
ค่ะ ค่ะ ด่างเหลือง
ค่ะ
ค่ะ นี่ เป็นด่างเหลือง อันนี้ก็บุษราคำด่างชมพูค่ะสองต้นนี้
ค่ะนี่ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ
แล้วก็ต้นนี้ คือตั้งเป็นไซส์แม่พันธุ์ แต่ว่ายังไม่มีเวลามาแยก
ค่ะ ค่ะ
อย่างพวกนี้ก็เปลี่ยนเป็นเข่งได้แล้วอะค่ะเขาเริ่มแตกหน่อแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
ตั้งใจจะแยกทำจำนวน แต่ก็ยังไม่ว่างสักทีค่ะ
ค่ะยกได้นะคะ
ได้หมดค่ะ
ยกได้หมดนะคะ
ถ้าต้องการแบบเป็นพ่อแม่พันธุ์ไปตั้งเลยทำจำนวนเองเลยเนี่ยมารับได้ถึงที่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
นี่
ค่ะ
อันนี้ก็ใช่
อันนี้อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
อันนี้ เสน่ห์จันดำโบราณลายไทยค่ะ
ลายไทยนะคะ
เดี๋ยวจะเรียกผิดไปสลับ
เสน่ห์จันดำโบราณลายไทยนี่โอ้ยอันนี้สวยเนาะดู
ค่ะ ค่ะ
ในกล้องดิสวยจ้ะ
อันนี้ประกายทองป่าด่างค่ะ
โอ้ประกายทอง
ค่ะ เสน่ห์จันทร์ประกายทองป่าด่างนี่ค่ะ
อืมมีมีสองกอ
ค่ะ
มีสองกอ
ทางนี้จะมีอยู่สองแบบ
อู้ฝั่งนี้อีก อ้อเหรอคะ
เอ่อ มีก้านเขียวค่ะ
ค่ะ
ก้านเขียวกับก้านส้ม
ส้ม
ค่ะ ใช่ เป็นประกายทอง
อื ม
แต่ก่อนนี้
ประกายทองป่า
จะมีแต่ประกายทองป่าเนาะครูที่อยู่ที่บ้านที่อยู่โรงรถเมื่อก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีป่าเหลืออยู่แค่ประกายทองป่าด่างนี่แหละค่ะ
ค่ะอืมสวยทั้งสองแบบค่ะอันนี้ก็เป็นใบเรียบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใบเรียบๆฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบใบแบบยับยับหน่อย
ค่ะ
นี่ไม่เหมือนก็แตกต่างกัน เล็กน้อย
อันนี้ก็เป็น เสน่ห์จันแดงป่าด่างเหลืองค่ะ
อันนี้สวยเหลืองสวยเลยละค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่
เดี๋ยวต้องถึงรอบเปลี่ยนกระถาง อันนี้ก็พัดโบกด่างค่ะ
อืม พัดโบกด่าง
ค่ะ
เสน่ห์จันดำโบราณฟูมิ้นด่าง
อันนี้เป็น ใช่ค่ะ
อืมเพาะจากชิ้นตาเก่งเนอะพี่
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางนี้เพาะทีไรก็ยุบ
ก็ไปไปนั่งเอฟ ไปนั่งเอฟเข้ามา
<laughs> เพาะชิ้นตาเอา
<laughs> ไปนั่งเอฟเข้ามาค่ะ
เก่ง อืม
ก็พอ พอมันขึ้นต้นแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากกระถาง
จากมรกตก็ได้กับโสภิตามาใช่ไหมไป
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นได้จากน้อง น้องทราย
อ๋ออ๋อ
ได้จากน้องทราย น้องทราย
ด้วยกันไหมด้วยกันกับพี่มดไหมเจ้าเดียวกันไหม
ไม่ ไม่ใช่ค่ะน้องทรายที่เขาใช้ชื่อรังสรรค์หนูรอดไลท์
ไม่ใช่เนาะอ๋อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สวยแน่ใบนี้นี่
ค่ะ ค่ะ
สวยแน่ แล้วก็จันดำโบราณด่างใช่ไหม
ดำ อันนี้เสน่ห์จันดำด่าง
ดำ ดำด่างโอเคดำด่างนะคะ
ค่ะดำด่างค่ะ
หลายพุ่มเลยค่ะ
ค่ะ
เอฟ ได้ค่ะเอฟ
ก็
ได้ โทรหาพี่ติ๊กได้เลย
ก็
ดู
ถ้าอยากได้เป็นฟอร์มกอไปทำจำนวนเองก็ เอฟตอนนี้ได้เลยมายกไปเลยค่ะ
ยกไปเลย ยกไปเลย มายกไปเลยค่ะ
ค่ะ
ตลาดคือตลาดกินโซนโคราช
ก็ตั้งใจจะทำจำนวนแหละค่ะ แต่ว่าก็หาเวลาว่างไม่ได้สักทีค่ะ
จัดสรรเวลาไม่ได้เพราะไม้มันเยอะค่ะ พี่ติ๊กทำคนเดียวทั้งสวนไม่ไหวค่ะคุณพี่
ค่ะ <laughs>
ช่วงนี้ฟูมินพี่ยุบใช่ไหม
ยุบค่ะ
ดูดิ ของป้อมก็ยุบ
มันมันทำหาอาหารไม่ได้แล้วครู
ทำยากอะ ฟูมิน
ทำอะไรมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้ามันมีมันพ้นสภาพจากอันนี้แล้วอ่ะ อันเนี้ยมันก็เหมือนไม้ด่างไม้ไม้หลุดด่างไอ้ไม้เผือกอะเนาะ
อืมแต่ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยฟูอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังอยู่
เนี่ยค่ะ ค่ะมันก็จะไปอยู่ได้
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันแบบเกลี้ยงๆอย่างเงี้ยปุ๊บแบบยุบเลยอะ
ถ้ามันเกลี้ยงอย่างนี้แล้วก็คือจบค่ะ
ใช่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 
ค่ะเนี่ย พยายามทุกอย่างแล้ว เขาบอกว่าลองเอามูลวัวมาใส่ ก็ลองดูนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ได้ได้เท่านี้แหละเนาะพี่เนาะ
ค่ะ เสน่ห์จันทน์
ประกายดาว <laughs>
ประกายดาว
เรามีดงประกายดาวทุกบ้านค่ะ แก๊งเรา
ว่าที่บ้านตอนแรกเลยนะโอ้โหประคบประหงมมาก
แก๊งเรา ใช่ เพราะว่าแบบ
เออ ตอนนี้โอ้ยวางไว้ยังไงก็น่าสงสารเนาะ
อืมน้องน้องอยู่ได้น้องอยู่ได้
ก็เลี้ยงเลี้ยงกันไปค่ะ
ก็เป็นดงค่ะเป็นดง
อันนี้ก็เป็น
แต่ชอบใจจันสำลิดขึ้นเป็นพุ่มอ่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะ
เพราะว่าทางนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วยุบค่ะ ทางนี้เลี้ยงแล้วยุบเลี้ยงไงก็ไม่ขึ้นฟอร์มทุกทีอ่ะ
ก็มาจากบ้านเด็กครูที่ครูจำได้ไหมที่ที่บ้านเนี่ย
ฮะ จำได้จำได้จำได้กอเนี่ยจำได้ของพี่มันเป็นกอตั้งแต่เนิ่นแต่นานแล้วไง
อืม ค่ะ
ไอตัวเจ้าตัวจันสำลิดอะค่ะ อันนี้เพราะมันเลี้ยงที่ไรยุบทุกทีเลยอะโอ้ยแน่นจ้ะ
มันก็โอนะ
สวยเก่ง
อันนี้แมง <laughs> นั่นก็
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติ
กิน แมงแมงกิน
<laughs> แมงเนาะแมงเนาะพี่เนาะ
อันนี้ก็เหมือนจะตายไปรอบนึงแล้ว เปลี่ยนดินใหม่
เนี่ย เนาะกลับมาคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ก็กลับมาแต่ว่าฟอร์มกอมันเหมือนมันหายอะครู
อืม
เพราะว่า
อืม
ตัวนี้ด่างด้วยนะครู
เอาจริงดิพี่
ตัวนี้ด่างแต่ความด่างมันหายไปแล้ว เพราะว่ามันทิ้งใบ
มันต้องรอไงมันยังด่างไม่ได้มันต้องกว่านี้
ต้นที่ ต้นที่ไอ้เจ้าทอมมันเอาไปไปว่าจะเลี้ยงให้ว่าจะทำทำจำนวนให้อ่ะ
อ๋อ รอ
ที่มันด่าง
นี่คือต้นนี้เหรอ
ต้นต้นนี้แหละที่ด่างใช่ค่ะ
ต้นนี้ใช่ไหมอืมค่ะ
มันไม่มันไม่อยู่แล้วความด่างมันทิ้งใบ
มันทิ้งไปแล้วเพียแป้งก็มีนี่นี่นี่ออกเลย
อืม
ออกแล้ว
เนี่ย
นี่แหวกดู